โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เลือกธีมชุดเลยไหมใครเป็นคนเลือกเลือกเลย คุณ
มาด้วยเพลงใหม่ เพลงใหม่ละอันนี้ อันนี้มันเป็นอันนี้เอาอันใหม่เมื่อกี้ไม่เอา
เดี๋ยวพี่จะให้โหวตนะว่าว่างซ้อมกันวันไหนบ้างโอเคไหม
โอเค
โพสให้
แล้วถ้าไม่ซ้อมล่ะคะ
ถ้าไม่ซ้อมเหรอ
ไม่ซ้อม
ลายมือ
คะ
คัดลายมือ10 หน้าไม่ซ้อม อันนี้พี่โอเคนะพี่ชอบ
ฮะ
โอเคไหม
ได้ แทนได้คัดให้หน่อย10 หน้าก็คือถ้าคัดก็คือไม่ต้องซ้อมแล้วถูกไหม
10 หน้าเต็มหน้ากระดาษอ่ะ
เธอเคมันมาร้องเพลงอะไรเขาแค่มีก้าวก็หาว่ากูแอคอะไรก็ไม่รู้
พี่จะสร้างโหวตในไหนในนิตยสารใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รอแป๊บนึงพี่มาขอบคุณ
เคพี่ก็มีครับหมีอะเคหมียกนิ้วโป้งอะครับ
มาดูแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
รถเอา
ไปลูปูนนะคะ
เพื่อนมารับก่อนเอาผ่านมารับหน่อย
ไม่รถสีเมื่อกี้รถสีตอนแรกอ่ะ
เที่ยวไปหรือยังลูก
เอาผ่านเต็มยังอ่ะเต็มแล้วเหรอ
เอาผัด
นะเดี๋ยวที่ขิงดิ
ให้หนูมาแบบนี้เดี๋ยวหนูเบิกรถแป๊บไป
มาด้วยเขาจะร้องเพลงมาด้วยฟังเขา เมื่อกี้เพลงมันไอ้นี่ไง แบบว่ามันห่างกันใช่ไหมเอาไว้ง้อบัดตุ้ย
พี่ยูพี่แก้วหนูแคปรูป AirDrop ไม่ทันอ่ะ
แต่ว่าเพลงนี้ ไม่ต้องไอ้นี่แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
เขียนเลยก็ได้
ชนใครหรือเปล่า
ไม่ชนค่ะพี่
ไม่ผมชนใครหรือเปล่า
อ้าวคือวางแล้วแต่ไม่ต้องฟังจะร้องเพลงให้ฟังก็ไม่ต้องฟังงั้นน่ะ
ลูกไหนนะลูก
ฮัลโหล
ทำไมหนูเป็นโสดพี่ชิปไปไหนอ่ะ
เอาเลย
ฮะเอา อยู่เหรอ
หนูเพิ่งมาหนูให้พี่ชิอุ้มไว้อ่ะ
เออ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนชุด ไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอเกล
ที่หนึ่งเอาไหม
พี่ถึงมากๆเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงให้บัตรจุ้ยฟัง
หน้าเธอเคมัน คู่ก็ไม่มีเนี่ยเธอมันอิจฉาที่เขามี
เขาจะร้องเพลงเนี่ยจะฟังไหม
ฟังเคมันคงไม่มีใครร้องให้ฟังหรอก เอาเพลงให้ฟังปะ
ขอร้องเพลงให้บัตรจุ้ยฟัง
ใช่
เขาไป
เธอให้กำลังให้ร้องเพลงให้กำลังใจเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
ทาง
ไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ลงกัน
มา พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ทำหมดแล้วในห้องประกาศแก๊ง
ไปโหวตนะคะ ทุกคน 12 คนในวอลไปโหวตเร็ว
ขออนุญาตออกวอแป๊บนึงนะคะธุระแป๊บนึง ว้า
นะจะร้องอะไรคือมันต้อง
ร้องเพลงไง
ไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดีเขาอุตส่าห์ตั้งใจเลือกเพลง
อ่ะ
มันไม่มองว่ามันไม่ดีอ่ะ
ไหนไหน
ความ อันหนึ่งอันหนึ่ง ไม่ได้หัวเราะหนู
ไหน ดีๆเร็วๆทำดี
ใครขิงก่อน
คุณตุ้ยคุณเด้อหัวเราะ
ไม่ให้หัวเราะเธอดูทวิตที่มีคนรับถ่ายรูป
อ่ะ
เธอรับถ่ายรูป ที่ถึงตอนที่เธอรับถ่ายรูปเลย
ใช่ไหม
เขา
น่าชัดหลังเบอร์อะ
เดี๋ยวนี้เป็นเด็กดื้อ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปทำ
หลังเบอร์อะ ทำดีๆครับ
เดี๋ยวเขาไปถ่ายรับถ่ายรูปอีกดีกว่าน่ะ
ตีกันแล้ว
น่าชัดหลังเบอร์
ลูกค้าเธอน่าจะ
ลูกค้าเขาทำไม เข้าไอซียูแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
ได้
ฉันอยากให้ฉันรู้
เสียชีวิตอะ
กินข้าวกับครอบครัวฉันจะตี
เขา
ลายเลยแหละ
เขาจะร้องแล้วนะ
โอเคมาร้องเลย
ความ วั
ล้อเล่นนะ
นดาวรับรามูฟ้ายังรู้สึกถึงใจ ฉัน
สรุปสีขึ้นปะ
มันเป็นของเธอ ดูดาวนะ โอ้ยพวกนี้มันเสียงดังจังวะ
สีฟ้าคือรถ
เห็นด้วยเพื่อนเขามันเสียงดังเขาไม่มีสมาธิ
อ่ะแบบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีคนไม่มีคน
เอาใหม่นะ
ถ้าลุกเลยได้ไหม
มาเอาใหม่ อันนี้ข้อจริงนะมาดุยมาดุยฟัง มาดุย โอ้ตุ้ยตายแล้วอ๋อโอเค
ไม่ฮะ
พร้อมไหมคะที่รัก
พร้อมแล้ว
ความหวานเรารับราโมฟ้าเรารู้สึกถึงใจ ฉันที่มันเป็นของเธอ ดูดังนั้นเพลง รักฉันนาน่าจะให้งดงามเท่าความ จริงสิ่งที่ฉันได้เจอ ฉันได้เจอ เธอปลอบ โยนจากคำคืนเลวร้ายที่น่ากลัวให้จาง หายกอดฉันไว้ในตัวอุ้มหัวใจ กล่อม นอนด้วยถ้อยคำหวานที่เธอบอกว่าจาก นี้ฉันจะไม่เดียวดาย อีกต่อไป เรา จะอยู่ด้วยกัน ทางในฝันตอนหลับตา ก็จะมีเธอมีเธออยู่ในนั้นเคียง กันในทุกวัน บอกฉันว่ารักอีกสักคำ ช่วยทำให้เพลงนี้หวานกว่าเดิม
จบแล้วเหรอ เอาดีร้องโคตรจะเพราะ
เพลงรักเพลงแรกป่ะใช่ป่ะ
โอ้ถ้านี่เป็นปักดุยนะคงจะแบบเขิน
น่ารักจัง
เขินตายอ่ะ
ร้องไห้
แต่ร้องเพลงให้ฟังเนี้ย
ใช่
เขินเขินเขินแทนอะอิน
ทำไมน่ารักจัง
พอเกลพอเกล
เอานะครับ
ครับ
แล้วมีให้ฟังแบบเวอร์ชันนั้นนี่ไหม
นะ
มิเกลมัวมีไหม cover มีปะ เอ้า จะได้ไปฟังเวอร์ชัน
ขอให้ยากลูกรถจะลบลูกแต่ต้องเดินนะลูก
นี้
มีคนนะ
ไม่คน
โอเดลมัวโทเวอร์ มี เดี๋ยวทำแป๊บ
อะไรนะเธอ
เดี๋ยวทำแป๊บนึงงั้นอ่ะ
<laughs> ทำจริงเปล่าอยากฟังจัง
โรคจิต
รอฟังเลยรอฟังสัก ล้านรอบเลย
พี่สาวครับ
ว่าไงคะ
ไปส่งผมที่พาวหน่อยได้ไหมครับ
ไปส่งเหรอ
ได้ครับที่พาวครับที่พาว
ส่งใคร
ไม่รู้
เอ้าทำไมเราไม่มีรถเหรอ
พี่ไม่มีรถเหรอ
รถลบ
อ๋อ
มีรถก็หากลับเอง
รถล้ม
รถมันความผิดของใครครับ ผู้ชายผู้หญิง
เขา ผู้ชาย เขา หนีไปแล้ว เขาวิ่งไปเลย
ดีมาก
เขาเดินกลับแล้วสงสารจังเขาวิ่งตรงถนนคนเดียว
โอ้เขาเดินอยู่ตรงถนนเนี่ยหน้าโฮมโปร
ใช่เหรอ
โอ้ เดินเนี่ยเหนื่อย
เขาไปรับไม่ได้เขาเดินมันด้วยมีตอรี่ สงสารเขานะหมาตุ้ยเขาเดิน
เขาอยู่หน้าโฮมโปร เขาโอเคเดินอยู่หน้าโฮมโปรใส่หน้ากากอันนึงใส่สูทใส่กางเกงวอร์มกางเกงใส่รองเท้า เล็กๆก็สะพายกระเป๋าเล็กๆอันนึงมีเงินติดตัว20เดินอยู่แถวๆโฮมโปร รถก็ไม่มีรถก็ลบ ตังก็ไม่มีจักรบาท
สู้ๆนะหมาจุ้ย
คือไม่สงสาร มีแต่โทรศัพท์
แต่เขาทำไม่ได้
มีแต่โทรศัพท์ iPhone 7ที่คุยกับเธออยู่นี่แหละ
ดูดิเขาเดินไปพาวอะสงสารนะหมาจุ้ย
แต่เธอไปส่งเลยเขาแกล้งเล่นเธอไปส่งเลย
เดินไปขับรถเดิน
ไปส่งเลยเขาไม่ได้อะไรเขาพูดเล่นเฉย
ไปส่งผมที่พาวหน่อยครับ
อุ้ยขึ้นมาเลยค่ะมา ชื่ออะไรคะเนี่ยสุดหล่อ
ชื่อปังครับ
ปังปุริเย่เหรอ
ใช่ครับ
เอาจีมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ไอเคพี่มีหมีเล็กหมีใหญ่หมดเลยเต็มเลยหมีเล็ก3ตัวหมีใหญ่5 3ตัว หมีเล็กอ่ะ หมีหัวใจอ่ะ
โอ้นายพูดคุยกับเราได้นะเราไม่กัดนายหรอก
เล็กเหรอ มี
นายอยู่ไหมนายแคทเหรอ
เหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
ปื๊ดเลยนะคนนี้ปื๊ดเลย
ได้3ตัว
ปื๊ดปื๊ด
พี่ดอนโดนกระทืบเหรอ
ไม่ครับหิวข้าวตาย
พี่ดอส
หิวข้าวตายเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยแก๊ง
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนผมไปเปลี่ยนไป
ไม่ก็จะเอาทรงผมนี้จีบสาวก่อนเดี๋ยว
ผมไม่ไปแล้ว
มันจะมาเนี่ยแก๊งไทยอ้อยเนี่ยไปตามให้หน่อย
ไปจีบสาวแล้วสาวก็ทัก
ยังไม่ครบเลย
หมากตุ้ย
เล่นนะ
20 คน
สาวก็ทักแต่หมากตุ้ยเนี่ย
ไอ้แก๊งไทยอ้อยมันอยู่ไหนเนี่ยแก๊งไทยอ้อย
เจอใคร พูดอะไรวะ
ทุ่มเขาไหม
นี่เดว
ครับ
มิเกล
ว่าไงคะ
รักหลานนะจุ๊บ
รักเหมือนกันค่ะ
ไอ้จุ๊บใคร อะไรเธอจุ๊บใครเนี่ย
จุ๊บคนย่า
อ๋อ
มีรูปมันมีรูปหลังเลเบลอ่ะที่เป็นรูปหน้ากากไปเล่นได้นะตรงนั้นน่ะมันได้ของเหมือนกันนะ
สแลกเกอร์ไม่เคฟังอยู่เนี่ย
รูปไหนนะ
ก็มันตีหมดเลยตอนเนี้ย
ที่เราขับผ่านมา รูปหมวกเราเล่นได้นี่ใช่ไหม
ใช่วันนี้ก็ตีสแลกเกอร์
เนี่ยรูปหมวกหลังเลเบลอ่ะเห็นปะใกล้ๆแลนด์ใกล้ๆกระดาษ
มาร์คให้หน่อย
เราตีหมดเลยสแลกเกอร์ไทอาร์
อ๋อ
ไกมาร์คให้หน่อย
แต่แก๊งสเตอร์มานะเมื่อกี้อ่ะ
แก๊งสเตอร์ไปไหมไปหารถหาที่จอดรถแล้วก็ไป
F4 หรือ F4 นะ
แก๊งสเตอร์ F4 ใช่ไหม
คันพี่อูได้
ย่า
งั้นเราต้องจอดไว้ตรงนี้ มันจะหายไหม
หาย
อ๋อเลเวลใหม่
เด็กหัดแบดนะแก๊งสเตอร์
งั้นไปจอดตรงอื่น
บนเสา
ตรงนี้
อ่ะฮะเขาอะไรยิง
เออ
เข้าเลยเหรอยิงหนูเข้าเลย
ค่ะเด้าเลยเด้าเลยปูเดอร์เขาไปบัตรด้วยเขาไปบวชแล้วนะ
กำลังจะโดนซ้ำกับบะหมี่สองคน
ไปบวกเหรอ
ไปบวชแล้วเพื่อนบวชอยู่
โอเคสู้ๆครับสู้ๆ
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรยังไม่มีคน